Microsoft Edge อัปเดตใหม่ ปลดล็อกประสบการณ์การเข้าถึงที่รวดเร็วและปลอดภัยกว่าเดิม Microsoft Edge อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดแล้ว ฟีเจอร์ที่น่าตื่นตาตื่นใจคือการรองรับ Passkey และความสามารถในการซิงก์ข้ามอุปกรณ์การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นก้าวย่างใหญ่ของ Microsoft ในการปรับปรุงประสบการณ์การเข้าถึงเว็บไซต์ของคุณ แต่ทำไม Passkey ถึงสำคัญ Passkey เป็นวิธีการยืนยันตัวตนใหม่ที่แทนที่รหัสผ่านแบบเดิม มันทำงานโดยการสร้างคีย์คู่ Public และ Private เมื่อเว็บไซต์รองรับและผู้ใช้สามารถใช้ไบโอมิเตอร์ สแกนลายนิ้วมือหรือหน้า หรือ PIN ของอุปกรณ์เพื่อยืนยันตัวตนได้มีข้อดีดังนี้ ลดความเสี่ยงจากการถูกการโจมตีแบบฟิชชิงหรือการใช้รหัสผ่านซ้ำหลายเว็บไซต์ ล็อกอินเร็วขึ้นเนื่องจากไม่ต้องพิมพ์รหัสผ่านแบบเดิม Passkey จะถูกเก็บไว้ใน Microsoft Password Manager และซิงก์ได้ข้ามอุปกรณ์ Windows สิบ ขึ้นไป รายละเอียดของการอัปเดตนี้ เมื่อเข้าเว็บไซต์ที่รองรับ Passkey Edge จะเสนอการสร้าง Passkey และบันทึกไว้ใน Vault ของ Microsoft Password Manager ผู้ใช้จะต้องตั้ง PIN ของ Password Manager เพื่อปลดล็อก Vault เมื่อย้ายอุปกรณ์ ล็อกอินด้วย Passkey บนอุปกรณ์เดิมสามารถใช้ Windows Hello สแกนนิ้วหรือหน้า หรือ PIN ได้ทันที หากย้ายไปใช้อุปกรณ์ใหม่ที่ใช้บัญชี Microsoft เดียวกันให้ล็อกอินใน Edge แล้วปลดล็อกด้วย PIN เพื่อซิงก์ Passkey ฟีเจอร์นี้พร้อมใช้งานบน Windows พี ซี Windows สิบ ขึ้นไปในช่วงแรก Microsoft กำลังพัฒนาการรองรับในแอปหรือเบราว์เซอร์อื่นๆ ผู้ใช้ยังคงสามารถใช้รหัสผ่านเดิมได้การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่บังคับ ประโยชน์สำหรับผู้ใช้ในไทย สำหรับผู้ใช้ Windows สิบ หรือ สิบเอ็ด และ Edge เวอร์ชัน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ขึ้นไปคุณจะได้ประโยชน์ดังนี้ ไม่ต้องจำหรือพิมพ์รหัสผ่านยาวๆสำหรับเว็บไซต์ที่รองรับ Passkey ซิงก์ Passkey ได้ข้ามหลายอุปกรณ์ Windows ทำให้การย้ายเครื่องง่ายขึ้น ปลอดภัยมากขึ้น เพราะ Passkey จะผูกกับอุปกรณ์และบัญชี Microsoft ของคุณ ข้อควรระวัง ต้องใช้บัญชี Microsoft เดียวกันเพื่อล็อกอินใน Edge บนแต่ละอุปกรณ์ เพื่อให้การซิงก์ Passkey ทำงานได้ หากลืม PIN ของ Password Manager หรือเกิดปัญหาอุปกรณ์ ควรมีแผนสำรองเช่นบันทึกข้อมูลหรือเก็บอุปกรณ์เดิมที่มี Passkey ไม่ใช่ทุกเว็บไซต์รองรับ Passkey ดังนั้นควรใช้รหัสผ่านเดิมในเว็บที่ไม่รองรับ ถึงแม้ Passkey จะปลอดภัยกว่าในบางสถานการณ์ก็อาจต้องใช้รหัส หรือคีย์เฉพาะตามนโยบายขององค์กร สรุป การอัปเดตนี้เป็นก้าวย่างใหญ่ในการปรับปรุงประสบการณ์การเข้าถึงเว็บไซต์ของคุณผู้ใช้ในไทย ควรลองใช้เพราะอนาคตของการล็อกอินอยู่กับ Passkey อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนี้ในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง